ภารกิจในการจัดการศึกษาของโรงเรียนนาจะหลวย กรป.กลาง อุปถัมภ์ของเรานะคะ ที่ผ่านมาในห้วงปีนี้เราก็ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์แพร่ระบาดนะคะฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่าในภาคเรียนที่หนึ่งหรือภาคเรียนที่สองก็ยังจะดำเนินไปในแนวทางเช่นเดิมนะคะ ในเทอมที่หนึ่งนั้นเรา ได้จัดการเรียนการสอนประมาณสามสัปดาห์นะคะ คุณครูได้มีการออกไปเยี่ยมบ้านแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้น มากรอกในระบบ ข้อมูลเหล่านั้นก็ยังประโยชน์ให้นักเรียนได้รับ ทุนการศึกษาทั้งทุนปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษนะคะซึ่งก็ถือว่าทำได้ครบพอดี จากนั้นเราก็ได้จัดกิจกรรม on hand โดยใช้ใบงานมาตลอดจนถึงสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งนะคะคือวันที่แปดตุลาคมนะคะเรามีเวลาปิดภาคเรียนสองสัปดาห์นะคะสำหรับคุณครูแล้วก็ทางโรงเรียนจะกำหนดเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นั้น เราจะต้องได้รับความเห็นชอบสามส่วนนะคะสำหรับส่วนที่หนึ่งนี้ก็คือโรงเรียนจะต้องประเมินตนเองว่ามีความพร้อมแค่ไหนการประเมินความพร้อมนี้เราประเมินจากหลายๆด้านทั้งด้านอาคารสถานที่ การได้รับวัคซีนของนักเรียนของครูนะคะซึ่งมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่านคือร้อยละแปดสิบห้าขึ้นไปปรากฏว่านักเรียนของเราที่มี มีอายุครบที่จะฉีดได้คืออายุสิบสองปีขึ้นไปนี้เราส่งรายชื่อไปห้าสิบคนนะคะแล้วก็ได้รับการฉีดแล้ว แล้วก็มีในส่วนของคุณครูนี่คือ คุณครูทั้งสิ้นสี่สิบหกท่านนะคะมีสองท่านที่ยัง ไม่ได้รับวัคซีนอันนี้ทั้งสองท่านมีโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งท่านก็จะต้องฉีดแต่ว่าต้องได้รับความ ดูแลจากคุณหมอซึ่งก็คงจะได้รับการฉีดในโอกาสต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนที่เราต้องประเมินตนเองและเราก็ทำเป็นแผนเผชิญเหตุไว้แล้วเรียบร้อยแล้วในส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนที่สองอันนี้คือ โรงเรียนจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษานะคะซึ่งจากข้อมูลของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาจะหลวย ได้มีการประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาของเราและก็ได้ร่วมกันประเมินสถานการณ์นี้ในภาพรวมนี้คือในพื้นที่ของเรายังยังมีผู้ที่ติดเชื้ออยู่นะคะแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล นะคะแล้วก็คงจะพ้นระยะพักรักษาตัวราวๆวันที่สามพฤศจิกายนฉะนั้นทางโรงพยาบาลจึงประเมินสรุปได้ว่า ทางโรงเรียนก็คงจะขอเปิดภาคเรียนตามปกติ ก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป จากนั้นรูปแบบการเรียนการสอนก็คงจะเหมือนเดิมคือ เราจะรอให้สถานการณ์คลี่คลายก่อน จึงจะเปิดเรียนเป็นเรียนปกตินะคะ ในห้องแรกนี้เราจะเปิดในลักษณะเหมือนเดิมคือมาให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนมารับใบงาน โดยจะเริ่มจากวันวันวันนี้เลยนะคะ คือวันประชุมผู้ปกครอง หัวข้อราชการแล้วก็ภารกิจที่อยากจะนำเรียนท่านผู้ปกครองให้ได้รับทราบในในห้องนี้นะคะ โดยเฉพาะนโยบายในด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อผู้เรียนของเรานะคะ เกิดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ในข้อราชการที่เราแจ้งทางเว็บไซต์นะคะ หรือหากท่านสงสัยในประเด็นใดนะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองได้แจ้ง ครูประจำชั้นนะคะ รวมทั้งฝ่ายบริหารทั้งสามท่านได้ในทันทีนะคะ เพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือทำให้เด็กเราได้รับการช่วยเหลืออย่างดีที่สุดนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ในส่วนของบริหารงานทั่วไป ด้านสภาพแวดล้อม ตอนนี้ทางโรงเรียนได้ปรับปรุงห้องน้ำนะครับให้สะอาด ทางด้านสถานที่มีความปลอดภัย มีเครื่องกั้น มีป้ายประชาสัมพันธ์ บอกมาตรการในการคัดกรอง ก่อนนักเรียนเข้าทั้งสามทาง ตั้งแต่ตอนเช้า ตอนเย็น ในส่วนของห้องเรียนมีการปรับปรุงให้สะอาดเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณโดยรอบสนามเด็กเล่น ทั้งสองฝั่ง ฝั่งอนุบาล ฝั่งประถม ได้มีการจัดทำและตกแต่งใหม่ ให้ดูสะอาด น่าเล่น ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา คุณครูได้ร่วมมือร่วมใจพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ลูกหลานให้เกิดความปลอดภัย ตลอดทั้งมีการป้องกันไวรัสโคโรนาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ให้นักเรียนอายุ สิบสอง ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ คน ผสมฉีดอยู่ สี่สิบหก คน ในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาที่จะมาถึง นักเรียนมีความประสงค์ ฉีดเพิ่มเติม อีก สิบห้า คน รวมจากของเดิมอีก สี่สิบหก คน เป็น หกสิบเอ็ด คน ซึ่ง มีความใส่ใจ ในการดูแล จาก โรงพยาบาลนาจะหลวย ส่วนทางด้าน งานงบประมาณ โรงเรียน ได้แจกจ่ายเงินอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีการ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือทางโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งติดต่อหน่วยงานทางราชการของโรงเรียนเรา ทางโรงเรียนได้ ใช้สื่อต่างๆเพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย อีกทั้งการจ่ายเงินปัจจัยพื้นฐานยากจน ก็ทำให้มีความชัดเจนในทางด้านข้อมูลสารสนเทศ เพื่อให้ผู้ปกครองได้ติดต่อได้ประสานคุณครูได้อย่างทันท่วงทีขอบคุณครับ
ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ดำเนินกิจกรรมงานบุคคลและงานวิชาการ จึงขอนำเรียนข้อมูลดังนี้ งานบุคคล ปัจจุบันจำนวนข้าราชการและบุคลากรของโรงเรียนนาจะหลวย กรป.กลางอุปถัมภ์มีทั้งสิ้น สี่สิบหก คน จำแนกเป็นผู้บริหาร สาม คน ครู สามสิบสาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน บุคลากรสายสนับสนุนจากบริษัท ซี พี อ สาม คน แม่ครัว สี่ คน และได้รับอนุมัติอัตราแทนอัตราผลัดเปลี่ยนจำนวน สอง อัตรา อัตรารับย้าย หนึ่ง อัตรา อัตราบรรจุในเอกปฐมวัย หนึ่ง อัตรา อัตราเพิ่มเติมจากบริษัท ซี พี อ อีก สาม อัตรา โรงเรียนจะมีข้าราชการครู บุคลากร และพนักงานสายสนับสนุน ห้าสิบสาม คน ซึ่งมีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมอื่น ๆ ตามภาระหน้าที่ของโรงเรียน สอง งานวิชาการ โรงเรียนได้ทำการขยายห้องเรียนจาก สาม ห้องเรียนเป็น สี่ ห้องเรียน ใน สาม ระดับชั้นคือ หนึ่ง ระดับชั้นอนุบาล สอง สอง ระดับชั้นป หนึ่ง สาม ระดับชั้นป สอง ซึ่งจะเป็นการขยายให้นักเรียนได้สามารถเรียนรู้ทักษะชีวิต ในระดับชั้นอนุบาล ป หนึ่ง ป สอง นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาอื่นๆ
แล้วก็ในท้ายนี้ก็อยากจะส่งกำลังใจทางส่งความปรารถนาดีจากคณะคุณครูและก็ท่านผู้บริหารโรงเรียนของเราเนี่ยไปยังผู้ปกครองทุกท่านขอได้มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะคะมีพละกำลังที่จะต่อสู้กับโรคร้ายนี้แล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังนะคะแคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงขอบพระคุณค่ะ